ไอ้ควายมิกวาดเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยแมงมุมไม่สัตว์สไปเดอร์แมน
มาแรงมุมด้วย
อ่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมาแรงมุมวะ
แมงมุมพ่อมึง
มึงเขียนเร็วแต่วะ
ฮะ อ้อปูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพิมพ์กันเร็วชิบหายเลย
ไม่มึงก็ไม่ต้องพิมพ์ไงมึงก็แค่วาดรูป
อุ้ย
ไอ้สัตว์แล้วคะแนนกูไอ้เหี้ย
อันนี้ลองเฉยๆลบไงอ่ะ
ไม่ได้แล้วลบไม่ได้
โอ้ยควายเขามีลบคอนโทรลเซกลับไปกัน้ดิอย่างโง่ไอ้ควายเราไม่มีลบไอ้ปันน่าจะวาดสวยสุดแล้วเพราะไม่มีปากกา
ลบได แน่ใจอ่ะ เฮ้ยพี่ว่าไม่เสร็จเลยมันว่าไงอ่ะกูลืมอ่ะกูจำไม่ได้ว่ะ
มันคือปลาอะไรวะ
โอ้ย
เนี่ย
ไอ้ตัดโจ๊กโจ๊กเผาโห
ไอ้เหี้ยหัวมันเป็นยังไงวะ ลืม
แหลมแหลมไงแหลมแหลม
แหลมเหรอ
เอาแล้วมึงเขียนปลาฉลามแล้วมันเกือบถูก
ไม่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 
นี่อ่ะ
ก็มึงเอาปลาออกดิตัด
เออ เออไอ้สัตว์
เหมือนสุดแล้วจริง
เป็ด
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แค่อ้วนแค่อ้วนไปหน่อยอะโทษที
จี้เลย
แค่อ้วนไปหน่อยอะนิดนึง
ไอ้สองรอบอะ
นะ
อู้ตัวเหี้ยอะไรเนี่
เนี่ย
เก่งเกินว่ะไอ้เหี้ยโทษที
ย
อูดอูดหน้าเอาไง
ควย
มึงต้องเจอแบบ ปรมาจารย์ในการวาดรูปมาแล้ว
เฮ้ย
เลิกบ่นและวาดสักทีเถอะนะ
ไอ้เหี้ยโหดจัด
ไอ้เชี่ยโลเดี๋ยวตบ
โหดจัดอ่ะ
โอ้ยอะไรเฟิร์ส
แม่งเลย เชี่ยตูดเฮีย
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะนะ
อะไรวะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ
หนักกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูบอกแล้วมันต้องเจอปรมาจารย์ปรมาจารย์ในการวาดรูป
นกเหี้ยเหี้ย อะไร
เฮ้ย เราไอ้เหี้ย
นี่ไง
อะไรเนี่ยมัน
นกอะไรวะ
ถูกได้วะไอ้คนเลี้ยงนกมันถูก
ถามมีนี่ออกจะเหมือนเออ
ไอ้ที่นกอะไรเนี่ย
เหมือนจริงเหรอวะ
เหมือนวันนี้ไม่มีอีกแล้วไอ้เหี้ยโบ๊ท
ไม่จะตอบถูกเลยเนี่ย
เออ
อะไรอ่ะ
อุ้ยบ้านมีมีนกอะไรบ้าง
นกอะไรวะเนี่ย
บ้านมีมีนกอะไรบ้างกูจะพิมพ์ให้หมดเลย
ไอ้เหี้ยนั่นหรือเป็ด คิดนกอะไรวะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยติดเทอร์โบด้วยนกติดเทอร์โบด้วยไอ้เหี้ย นกอะไรวะมึงใบใบใบคำได้ใบคำมาดิ
อะไรอ่ะ นกอะไรวะ นก
ไอ้
นี่ไง
อะไรวะ
เหี้ย
แล้วก็ตอบ
คุย
มึงดูเลย
นกอะไรวะ
กูว่าแม่งเหี้ยมากเลย
ไง นกอะไรเนี่ย
ไม่ไม่
อะไรเนี่ย
ใครมันบัญญัติว่าต้องเป็นนกข้างหน้าวะเหี้ย รู้สึกไม่คุ้นเลยนกเหยี่ยว
นกอะไรวะ
เออออกจะเหมือนนะโธ
มันไม่ใช่เหี่ยวเฉยๆหรอ
เออกูเขียนเหี้ยแล้วมันบอกเกือบถูก
Jesus
ไอ้เหี้ย
Jesus ไอ้สัตว์เอ้ย
กูนึกไม่ออกดีไอ้สัส
มีใครวาดเหมือนกับกูไหมกูถามก่อน
ไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนเลยไอ้เหี้ยไม่เหมือนแล้วก็ไม่ถูกด้วยไอ้ควาย
โอ้
แม่งวาดหาอะไรวะเนี่ย
ยัง
นี่เป็นไงนี่ตาตา
ไอ้เหี้ยนี่กูว่าพอๆกับกูแหละไอ้เหี้ยเนี่ย
ที่กูจะวาดเสร็จชาติหนึ่งไอ้เหี้ย
เสือกบรรจงซะด้วยนะ
ตัวเหี้ยไอ้เนี่ย
นี่
อ้าวอ๋อ
เอ้ย
ถูกวะเออถูกด้วยไอ้เหี้ย
มึงว่าแค่ห่างก็จบเลย
อ้าวได้ตาหน้าตัวหน้ากูว่าแค่หัก
ไอ้ซัด
อ่านเอ้ย
นี่คนนี้คนนี้ลูกศิษย์
ขับเหี้ยขับไอ้เหี้ยเฟิร์สแม่งไหนเลย
โอ้ เออ
คนนี้ลูกศิษย์กูดูไว้คนนี้ลูกศิษย์กู
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึง
มาไงลูกศิษย์มาไง
ว่าว่าเนี่ยพวกมึงตอบกันไม่ได้เลย
อ้าว
มันยากมันยากมันยาก
เอ้ยมึงดูถูกเหรอไอ้สัตว์
คนนี้ลูกศิษย์กูเมื่อไหร่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะลงเส้นเนี่ยไอ้เหี้ย
ครับแป๊บ
อ๋อเหี้ยอะไรอ่ะ ป่าเหี้ยอะไรสิคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันยาก
ผิดได้ไง
บอกแล้วมันยาก
มันอ่ะ
มันยากเว้ยมันยากอันนี้มันยากจริง
เอ้ยมัน มันเรียกว่าอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยญาติกวางอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวนะมันชื่ออะไรวะ
เซเนดิสัตว์
เอ้ยชื่ออะไรวะ
กวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้ง กวางตุ้ง
ชื่ออะไรวะ
เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่
ไอ้เหี้ยลืมไปแล้วอ่ะ
ย
ไอ้เหี้ยชื่ออะไรวะ
เฮ้ย ขวางตุ้ง
กวางตุ้ง
มาส่งวะ
ตุ้งน้ำงา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็คือมันคือกวางอะไรวะ
ชื่ออะไรวะเอาไอ้เหี้ยเลยกันดิ
จบแล้ว
กวางมูดกวางมูด
อ่ะ คือเหี้ยอะไรวะ
กวางมูด
กวางตุ้ง
กวางมูล
รู้แล้ว
กวางมูลเหรอ
เหี้ยอะไรกวางตุ้ง
วางมูส
ออกกวางมูล
แล้วกวางตุ้งคือเหี้ยอะไร
กวางตุ้งเฉยเนี่ย